สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมากล่าวเรื่องการใช้ใบหาของนะครับ กับการค้นหาเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่หาไม่เป็นนะครับ โอ้ ปากรุ้ง ใบหาของมีขายใน Eden Group นะครับ เลิก ราคานี้นะเลิก ไอ้เลิกเนี่ย <laughs> จริงๆเลย 20 7เลเวล 4 อะไรเนี่ยสกูตเพิ่มพลังป้องกันเป็นอย่างมาก อันนี้โอเคนะ 20M แล้วก็ speed 10 ก็โอเคนะครับ ในระดับ speed level สัก 18 นี่มันก็น่าจะเพิ่มประมาณ 1 ใบหาของ <laughs> ขอดูร้านก่อน ใบหาของสามารถซื้อได้ใน Eden Group นะครับ ก็เข้าไปที่ Eden Group เดี๋ยวผมจะกดสัญลักษณ์เข้าไป สัญลักษณ์ของ Eden Group นี่สามารถที่จะวาร์ปกลับมาที่ Eden Group ที่เราเคยเข้าไว้ครั้งล่าสุดได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าที่เมืองไหน มันก็จะวาร์ปมาที่ Eden Group แล้วเวลาออกไปมันก็จะออกไปที่เมืองนั้นนะครับ โดยที่เราต้องเข้ามาซื้อใบหาของใน Eden Group เท่านั้นนะครับ จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ สามารถซื้อได้ทุกคนนะครับ ใช้ได้ แล้วก็ใบหาของขายใบละ 20 200 200 นะครับ แล้วก็ซื้อสูงสุดต่อครั้งได้ 50 นะครับ แต่ว่าซื้อได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าซื้อครั้งละ 50 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าคนมี Eden แล้วมันไม่ใช่ ที่มีโอกาสวาร์ปนะครับ แสดงว่าเพื่อนยังไม่ได้มาอัปเกรดมันนะครับ ก็ให้อัปเกรดกับตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่เคยทำไว้ก่อนแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำทีหลังเนี่ยมันก็จะให้ตัวอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็เอาไปใช้นะครับ วันนี้ผมเข้า Eden อันนี้เสริมนิดนึงก็คือเวลาเราเข้า Eden นะครับ ผมเข้าที่เมือง เมืองญี่ปุ่น เมืองญี่ปุ่นมันชื่อเมืองอะไรวะ นะครับ มา เชล มาอะไรเนี่ย อามาเทโซเหรอ ผมไม่รู้ผมมั่ว <laughs> นะครับ ถ้าเราเข้าที่ตัวนี้ปุ๊บ ไม่ว่าเราจะไป save คาฟาไว้ที่เมืองไหน เวลากดวิงวีมันก็จะไปที่คาฟา แต่ถ้าเรากดที่ Eden Group ใช้สัญลักษณ์ในการวาร์ป 20 นาที delay เนี่ย มันก็จะมาเข้า Eden Group แล้วเวลาออกเนี่ย มันก็จะออกมาที่ตัว Eden ที่เราได้เข้าเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ save ไว้ 2 ที่ ก็ถือว่าใช้ได้ ในกรณีที่คนอยากมี 2 ที่เอาไว้นะครับ หรือว่ามีเมืองไกลๆเอาไว้ เพราะว่าเวลานั่งเรือมันต้องเสียหมื่นนะครับ ถ้าไม่มีพวกอโคหรือว่าพีทมาขาย warp เนี่ยมันก็ต้องเสียหมื่น เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีนี้ save ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปหาของและกล่าววิธีหาของเบื้องต้นนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เก่งอังกฤษก็หาได้นะครับ แล้วก็มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่เขาเพิ่งอัปเกรดการตั้งร้านแบบออฟไลน์ เวลาคนซื้อของในร้านออฟไลน์นะครับ ของเนี่ยมันจะไปอยู่ใน เขาเรียกว่ามันจะอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ มันจะเหมือนกับของรางวัลรายวันที่ได้นะ มันจะอยู่ที่กล่องจดหมาย เราต้องมารับที่กล่องจดหมายนะครับ มันจะไม่ได้เข้าตัวทันทีเหมือนกับการซื้อร้านปกตินะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้นก็มาดูที่กล่องจดหมายอยู่ไหน กล่องจดหมายอยู่นี่นะครับ นะกดเข้ามาที่นี่นะครับ มันจะอยู่ แต่หน้าเวลาเราซื้อปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเหมือนกับว่าเราล็อกอินแล้วก็ได้ของรางวัลประจำวันนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ข้างๆกับ Item Shop นะครับ กดได้ หรือถ้ามันไม่ขึ้นเราก็มากดดูที่ซองจดหมายนะครับ ก็จะสามารถรับในการซื้อร้านค้าที่เป็นร้านค้าแบบออฟไลน์นะครับ ถ้าเป็นร้านค้าแบบออฟไลน์มันจะมีหมายเลขการหมดอายุอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปก็เข้าตัวทันที เสียเงินปุ๊บเข้าตัวทันทีนะครับ มีให้ดูไหมร้านค้าแบบออฟไลน์มักจะเป็นอาชีพสายบู๊นะครับ เป็น priest เป็น mage เป็นนู่นนี่นั่นที่ไม่ใช่พ่อค้าที่ไม่ใช่ alchemist แต่นี้อาจจะไม่เห็นเพราะว่าในเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะมีคนเล่นน้อยอยู่ เพราะนี่เป็นเซิร์ฟล่าสุดที่เปิดเมื่อเดือนกว่าๆนะครับ ร้อนเงิน ร้อนต่อไป โอเค เมื่อเราต้องการใช้ใบค้นหานะครับ ก็กดเมืองหลักๆที่มีคนขายของก็คือพอนเทล่านะครับ ก็กดใบค้นหา 1 ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตานี้มานะครับ วิธีหาง่ายๆก็คือเราต้องติ๊กเครื่องหมายถูกที่ตรงนี้ครับ ค้นหารายการทั้งหมดนะครับ นี่คือหาง่ายๆเลย แล้วก็1ใบเนี่ยสามารถหาได้ 10 ครั้งนะครับ วิธีหาที่จำเป็นจะต้องจำก็คือ เราต้องใส่ตัวหน้าที่เป็นตัวใหญ่นะครับ ให้ถูกนะครับ แล้วก็เว้นวรรคให้ถูก ในบางคนเขาบอกว่ามันก็ต้องใส่ให้ถูกทุกตัวมันถึงจะขึ้นมา แต่ว่าสำหรับคนที่ค้นหาง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกตัวนะครับ ใส่แค่ 3-4 ตัวก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว เช่นเราค้นหาหมวกกล่องนะครับ W U N หมวกกล่องนี้ก็จะเป็น W U N นะครับ แล้วก็มีหลายๆคำนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่นะ แล้วก็ค้นหาเลยครับ มีคนขายหมวกกล่องอยู่2คนนะครับ ก็จะขายอยู่ที่ราคา เห็นว่าชื่อมันนะครับ ชื่อมันต่างกันเพราะว่าหมวกกล่องใบบนเนี่ยมันจะมีการ์ดใส่อยู่นะครับ แต่ว่าเวลามันมีการ์ดใส่แล้วชื่อมันเปลี่ยน อย่าไปค้นหาชื่อตามหน้ามันนะ ให้ค้นหาชื่อตอนที่มันไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ ให้จำชื่อที่มันไม่ได้ใส่การ์ดไว้นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะดูร้านได้ด้วยนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการหมวกร้านบน เรา double click นะครับ ในแผนที่เล็กนะครับ แผนที่เล็กนะครับ สังเกตดีๆ ที่แผนที่เล็กมันจะมีเครื่องหมายบวก ถ้าเรามองไม่เห็นแสดงว่ามันอาจจะติดอยู่ในสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของคลังมันบังอยู่ก็ให้ขยายนะครับ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ double click เห็นไหมครับ แล้วเมื่อเราเดินไปในตำแหน่งนั้น ร้านค้าที่เป็น ร้านที่เรา double click ไว้ มันจะขึ้นป้ายสีเหลืองให้เห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ สีเหลืองหมวกฮิตๆนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในการหาแล้วก็เดินไปหาร้านนะครับ คราวนี้วิธีหาง่ายๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองแล้วก็งง เหมือนผมในตอนแรกนี่ผมงง ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ งงมากแล้วก็ภาษาไทยนี่ไม่ต้องพูดถึง ภาษาไทยยังพิมพ์มั่วเลย ก็ลองนะครับ ลองก็คือเราพยายามกดร้านที่มันมีของเยอะๆขึ้นมานะครับ เช่นนี้นะครับ ร้านที่มีของเยอะๆขึ้นมา แล้วก็ลองค้นหาดู เช่นเราจะค้นหาหมวกหมูนะครับ แล้วก็พิมพ์แค่คำหน้าแล้วก็เว้นวรรคดูซิ หรือไม่พิมพ์แค่คำหน้าดู ถ้าหมวกหมูเนี่ยมันค่อนข้างจะจำเพาะนะครับ ไม่มีไอเทมอื่นที่มีชื่อแบบนี้มันจะหาง่าย แค่พิมพ์3ตัวก็ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เราจะค้นหา ไม้นะครับ ไม้ทวิน กิ่งไม้เลือด ไม้บอสเหรอ ก็กดไปที่อันนี้เลือดนี่อาจจะต้องพิมพ์เต็มๆหน่อย เพราะว่ามันมีคำที่เหมือนกันหลายตัวนะครับ เป็นทั้ง แม้ถ้าเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ ค้นหาเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน มันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยที่มีคำว่าเลือดนำหน้าและเว้นวรรคนะครับ เป็นทั้งไม้เลือด เป็นทั้งปากดูดเลือด เป็นทั้ง กาต้าเลือดนะครับ ฟันเขี้ยวฟันเลือดอะไรไม่รู้เนี่ย จะขึ้นมาหมดนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ ลองค้นหาดูไม่ยากครับ ไม่ยากครับ เพียงแต่ว่าอย่างงไอเทมที่มันใส่การ์ดนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมให้ดูจูนะครับ จู บางคนอยากได้จู นะครับ จูจะมีใส่การ์ดนะฮะ ใส่การ์ดนี่2ใบจะมีคำหน้านะครับ คำหน้าของจูตัวนี้ก็จะมี double นะครับ แต่ให้จำไว้ว่าอย่าไปสนใจคำหน้า ให้สนใจชื่อหลักของอาวุธนั้นๆนะครับ ชื่อหลักของเขาก็คือจูนะครับ จู นะครับ กดไปค้นหาเดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะครับ มีอะไรให้ค้นหาอีก มีโค้ดนะครับ โค้ดพวกเสื้อโค้ดผมกำลังเลงอยู่ว่าจะเอามาใส่กับชุดนะครับ เสื้อโค้ด นะครับ มันก็จะมีโค้ด อันนี้อะไร magic coat พลังป้องกันด้วยว่า50 <coughs> มีอะไรอีกที่ผมค้นหาอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็น มีดดูดเลือด อันนี้ก็อาจจะคำเต็มๆหน่อยเพราะว่า แล้วก็มีพวกชุดนะครับ เราชอบชุดอะไรก็อย่าลืมว่าตัวแรกต้องเป็นตัวใหญ่ที่เหมือนกันในเว้นวรรคของเขาเนี่ยตัวใหญ่นะครับ ถ้าใส่ตัวเล็กนะครับ มันจะไม่เจอนะครับ หรือว่าถ้าใส่ไปแล้ว 4-5 ตัวไม่เจอก็ต้องเว้นวรรคให้เหมือนกัน เพราะว่าบางทีคำมันก็เยอะนะครับ แล้วก็ Whisper เหรอ Whisper IS นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ด Whisper กับพวกหมวก Whisper นะครับ มันก็จะมาเซตที่มีคำว่า ครับพิมพ์แค่4คำก็ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยประมาณนะครับ หาไม่ยากครับ เพราะว่าบางทีผมขายของอยู่เนี่ย คนก็ซิปมาหาของผมก็แนะนำว่าเขาลองหาดูสิ มันมีร้านที่ถูกกว่านะทำไมเขาไม่มาซื้อร้านผม บางทีผมไปหยิบของมาผมก็ต้องขายแพงนะครับ ขาย4ล้านเงี้ย แต่ว่ามีบางร้านเขาขายอยู่เขาขายแค่3ล้าน5ผมก็สงสัยทำไมเขาไม่ไปซื้อร้าน5เขาบอกว่าเขาควรค้นหาไม่ค่อยเป็น ยังไม่ค่อยเข้าใจการค้นหานะครับ ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ โดยประมาณการค้นหาเบื้องต้นนะครับ ไม่ยากครับ ลองดูนะครับ เปิดมันได้เยอะเนี่ย แล้วลองดูนะครับ เดี๋ยวจะค้นหา Magic นะครับ Magic <coughs> M ผมเนี่ยมองทีกดทีละตัว MAG MAG ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ต้องมี IC IC <coughs> ขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นนะครับ มีเว้นวรรคนะครับ ยังไม่ขึ้นอีก ต้องมี C ด้วยใช่ป่ะ โอเคมาแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมดนะ มันจะมีคำ Magic Card อัลบั้มนะครับ ส่วนนี้ก็ความตาย Guardian อันนี้ Silver อันนี้มีดหนอนนะครับ มีดหนอน มีดหนอนนี่ก็คำหน้าคำเดียวก็น่าจะได้ เพราะว่าคำมันเป็นคำจำเพาะนะครับ ลบของเก่าก่อน F A C E มาไหม มานะครับ มีดหนอนนะครับ คำที่เป็นคำจำเพาะเนี่ยจะค้นหาง่ายนะครับ ส่วนคำที่มีเหมือนกับคนอื่นบ่อยๆ เยอะๆเนี่ย ก็อาจจะค้นหายากหน่อยนะครับ หมดไปแล้วนะครับ 10 ครั้งเราก็ต้องปิดนะครับ ถ้าเราต้องการค้นหาใหม่ก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ค้นหาใหม่นะครับ เพราะว่าใบมันเป็นแค่ 200 นะครับ ถูกนะครับ วิธีค้นหาก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ขายเรื่องเรื่อย <coughs> ว่างจะตอบนะ <coughs> เล่นตัวลึกอ้าว ปิดทิ้งทั้งนั้น ถ้าปิดทิ้งไปเนี่ย ถ้าเราใช้ไม่ครบมันก็จะหายไปเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งการกดใช้เนี่ย การ์ดมันจะหายไปแล้ว ไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามแต่นะครับ โล่ออกเข็มขัด ชิโนบิ โอเคครับ โดยประมาณนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราซื้อของจากร้านที่เป็นร้านออฟไลน์นะครับ ของจะอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ ถ้าเราซื้อแล้วมันจะต้องไปเอาในกล่องจดหมายนะครับ เงินจะเสียไปแต่ของจะอยู่ในซองจดหมาย ไปรับในซองจดหมายนะครับ การค้นหาก็ต้องใส่ตัวใหญ่ให้ถูกนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการค้นหา ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับสำหรับคนที่หาไม่เป็นคงจะช่วยได้สักเล็กน้อยผมก็ดีใจ ถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องนะครับ ไม่ถูกตาต้องใจยังไงต้องขออภัยด้วย ขอบคุณมากครับ